มาทุกคน พามาเบิ่งสวนเอื้อยข้อยอยู่บ้านท่าพี้ ป้า บรอกโคลีเด้อทุกคนเด้อนี่ บรอกโคลีกำลังสิออกเด้อ ป้า เอื้อยก็ปลูกบรอกโคลีสามหนาน บรอกโคลีบ่ เอิ้นบรอกโคลีบ่ทุกคน ใบงามแท้ๆ เนาะเอื้อย โอ้ งามคัก เอื้อยก็ปลูก นี่ก็ผักหอม ยังว่าเลยเนาะ เพิ่นมีน้ำมีใน <laughs> โอ้ย อันนี้ก็แม่นเด้อ เออ เด้อ ปลูกผักขึ้นช่าย ผักหอมป้อมอันนี้ ขึ้นช่ายอันนี้ ขี้แบ้เด้อทุกคนใส่ เอาขี้แบ้ใส่ ปลูกขึ้นช่ายอันนี้ ปลูกมื้อนี้เลยนี่ หาสิปลูกแล้วเพิ่นว่า ผักหอมป้อม เดี๋ยวค่อยลาวเมือ เอื้อยบอกให้เข้ามาลาวเอา เฮือนเพิ่นใกล้น้ำโขงนะทุกคน ใกล้แม่น้ำโขง เอื้อยก็สิทางหดน้ำมา น้ำมาแต่น้ำโขง จีนเพิ่นเฮ็ดอันที่ดูดขึ้นมาให้ แต่แถวบ้านท่านี่คือใช้น้ำฟรีเลยนะ บ่ได้เสียค่าไฟค่าน้ำ แต่จีนดูดขึ้นมาให้ มีทางใช้เนาะ ข้อยก็อยากมาปลูกเฮือนอยู่แถวนี้นะ ดินข้อยอยู่ว่างนั้น ยังมาปลูกอยู่ มา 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 มาเบิ่งหมากเผ็ดบัดนี้ โอ้ ปลูกเผ็ดสามสี่คู่ เผ็ดขาวเลยนี่นะ มาเบิ่งหมากแตงเด้อทุกคน นี่ เอื้อยข้อยสิได้ขายแล้ว หมากแตงเอื้อยข้อยนี่ นี่ โอ้ หมากแตงเอื้อยข้อยออกดอกแล้วเด้อ นี่ เพิ่นก็เอิ้นมาซอยอยู่ ใบคือฮาดนางเป็นหยังอะนะ เพิ่นฉีดยาหลายเด้เนาะ เพิ่นจึงฮาดใบมัน ถ้าเบิ่งเด้อ บัดมันออกหมากทุกคน ข้อยสิพาทุกคนมาเก็บ เอื้อยก็เอาไปขายแล้วบัดนี้ มาเก็บซอยเพิ่น บัดยามเก็บ ปีที่แล้วข้อยก็ยังมาเก็บซอยลาวเนาะ ปีนี้ข้อยก็ได้มาเก็บซอยลาวคือเก่า ยาวเด้ ดินแต่เฮาสิต่อเดียวเลย พุ้นก็แม่นดินข้อย ดินเอื้อยน้องเดียวนี่จ้ะ ต่อเดียว เขาเจ้าให้ข้อยมาปลูกเฮือนอยู่พี้ บ่ปลูกก็เฮ็ดสวน เขาเจ้าบอก แต่สแตละ บ่ทันละดุดน่ะนะ ยังเป็นป่าอยู่ บ่ทันละมีงบจ้างเขาดุด จ้างเขาดุดสวนให้กะหลายหมื่นอยู่ได้ ต้นไม้ใหญ่หลาย เบิ่งแน่นี่ทุกคนเอ้ย เพิ่นละว่า เออ เอาไว้ก่อน มีโอกาสพุ้นแหละ จั่งสิมาดุดมาเฮ็ด โอ้ เพิ่นปลูกข่าก็งามมาได้พุ้น จีนมันซื้อที่แล้ว ลาวเลยโกนข่ามาปลูกไว้บ่อนเดียว เขาเจ้าถืกโครงการจีนเนาะ เขาเจ้าก็เลยมีเงิน ดินลาวอยู่ว่างนั้นน่ะ จีนมันซื้อเบิด 2 ตื้อ 2 ตื้อ 2 ตื้อก็คือ 2 ล้านบาทเด้อ เขาเจ้าก็เลยมีเงินลงทุนหั่นลงทุนนี่ เฮาว่า <laughs> ของเฮาว่าสิถืกก็บ่ถืก ดินนี่ก็ได้ ว่าสิถืกโครงการจีนก็บ่ถืก จีนมัน เขาเจ้าบ่ให้ทางนี้หั้นนะ มันก็เลยบ่ได้ ซั่นละข้อยก็ได้คือเดียว บ่ฮอดตื้อดอก ได้ก็ได้ 5-6 แสนนี่ก็คะแนนได้ มันบ่ต่อเดียวนะ ก็เลยบ่ได้ ตอนแรกมันสิมาเอาแล้วมันมาแทกแล้ว บัดละผัดหัวหน้ามันสั่งว่าหยุด ซั่นข้อยก็มีเงินลงทุนเลย ข้อยบ่ค่อยละมีเงินลงทุนเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พามาชมของเอื้อยก่อนเนาะ นี่ก็มันออกหมากแล้วก็มาชมอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ ยังแป๊บเดียว ปลูกแป๊บเดียวนึงได้กินละ แตง สิได้กินแล้ว สิได้กินแล้ว เห็นบ่ทุกคนเอ๋ย กำลังออกดอก บ่เกินสิ้นเดือนได้เก็บขายเนาะ ดินพ่อข้อยอยู่นี่ ก็หลายอยู่ แบ่งเดียวสามเอ้ยน้อง สี่เอ้ยน้อง หลายอยู่ นี่เด้ ออกดอกแล้ว บรอกโคลี ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้ว บ่ปลูกก็ได้กินข้อยอะ เอ้ยน้องเพิ่นให้กิน เพิ่นให้เอามากิน เฮาก็เอามากินนะทุกคน ฮากมันก็เอาได้ ข้อยเอาไว้เมือ อันนี้ เวลาเฮาทอดหั่นทอดนี่ ลกผักกันเด้อทุกคนเด้อ นี่ ลกเอาโลด พอใส่แจ่วใส่จุ เอาส่ำนี้พอ เอามาหลายมันสิกินบ่เบิด อยู่เฮือนก็มี เอื้อยให้เอาเมือกิน เอาเมือผักชีนี่ เอาไป เอาผักชีมาอ่อมใส่นี่ก็ อ่อมซี้นก่อน มื้อแลงอ่อมซี้นหมูก่อน อ่อมซี้นหมูเมือดใส่ผักหลายอย่าง นี่ พอแหละทุกคนเลย นี่ แต่ถืกจีนแล้วก็หน่อไม้ก็คิดเอาได้ทุกคนเลย กกมะพร้าวนี่ก็กกละจักพัน เขาก็ไล่ให้ได้ จีน เครื่องปลูกของฝังเฮาเพิ่นไล่ให้เบิด ตอนนี้มันจะเป็นประเทศจีนแล้ว ประเทศสาวแต ประเทศลาวค่ะ จะเป็นประเทศจีนแล้วเด้อทุกคนเด้อ บ่เหิงบ่นาน นี่แหละ เอาบัดนี้ เมือกันเด้อบัดนี้ เฮือนสาวแตอยู่ปู๊น อยู่บ้านเทิงปู๊น อันนี้อยู่บ้านเทิงท่าเนาะ เขาเอิ้นบ้านท่า เจอกันใหม่ตอนหมากแตงเป็นหมากเด้อทุกคนเด้อ <laughs> เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอบใจเด้อที่เข้ามารับชม